นายสมบัติกิจจารักษ์กรรมการผู้จัดการบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ BEM ระบุว่าภายในปีนี้บริษัทมีความพร้อมลงทุนโครงการขนาดใหญ่ต่อเนื่องโดยเฉพาะรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันตกช่วงศูนย์วัฒนธรรมบางขุนนนท์ระยะทาง สิบสาม กิโลเมตรที่การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยเตรียมเปิดประมูลงานโยธาวงเงิน เก้าหมื่น ล้านบาทในรูปแบบ พี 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 Net Cost โดยบริษัทหาเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำจากธนาคารที่เจรจาไว้แล้ว ทั้งนี้หากชนะประมูลบริษัทต้องลงทุนก่อนและรัฐจ่ายคืนให้ภายหลัง ขณะที่สายสีส้มตะวันออกช่วงศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรีระยะทาง ยี่สิบสองจุดห้า กิโลเมตร รูปแบบจัดซื้อจัดจ้างซึ่งบมจช.การช่างกับพันธมิตรอยู่ระหว่างการก่อสร้าง ส่วนการสัมปทานเดินรถ คณะรัฐมนตรีมีมติผูกสายสีส้มตะวันออกและตะวันตกระยะทาง สามสิบห้าจุดเก้า กิโลเมตร มูลค่ากว่า สองแสนล้านบาทไว้ด้วยกัน ซึ่งทาง BEM มั่นใจว่าน่าจะคว้าสัมปทานได้ คาดว่าเร็วๆนี้ทางรฟม.น่าจะเปิดขายซอง ส่วนการแข่งขันมองว่าค่อนข้างรุนแรงทั้งด้านราคาและคู่แข่งเนื่องจากการเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า มีโครงการรถไฟฟ้าออกประมูลเพียงโครงการเดียว นายสมบัติยังกล่าวต่อว่านอกจากรถไฟฟ้าสายสีส้มแล้ว ปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทาง BEM จะประมูลสายสีม่วงใต้ช่วงเตาปูนราชบูรณะระยะทาง ยี่สิบสามจุดหก กิโลเมตร มูลค่ากว่า หนึ่งแสนล้านบาทต่อเนื่อง ซึ่งเส้นนี้เป็นเส้นทางต่อขยายสายสีม่วงที่รับจ้างเดินรถให้กับรฟม.ในปัจจุบัน แหล่งข่าวจากรฟม.ยังยืนยันว่าภายในปีนี้จะเปิดประมูลแพ็กเกจโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์มีนบุรีระยะทาง สามสิบห้าจุดเก้า กิโลเมตร มูลค่ารวมกว่า สองแสนล้านบาท ประกอบด้วยส่วนงานโยธาสายสีส้มตะวันตก เก้าหมื่น ล้านบาท และสัมปทานเดินรถทั้งระบบ ปัจจุบันรอเพียงคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจประกาศ ที โอ อาร์ เท่านั้น ทั้งนี้ตามแผนเดิมจะเปิดขายซอง หนึ่ง พฤษภาคมแต่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ล่าสุดเลื่อนเปิดขายซองออกไปปลายเดือนพฤษภาคม แต่ทั้งนี้ต้องขึ้นอยู่กับสครว่าจะประกาศ ที โอ อาร์ ได้เร็วหรือไม่ สำหรับรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์มีนบุรี มีแนวเส้นทางเชื่อมระหว่างกรุงเทพมหานครด้านทิศตะวันออกและทิศตะวันตกระยะทาง สามสิบห้าจุดเก้า กิโลเมตร แบ่งเป็นส่วนตะวันออกช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยถึงมีนบุรีระยะทาง ยี่สิบสองจุดห้า กิโลเมตร จำนวน สิบเจ็ด สถานี และส่วนตะวันตกช่วงบางขุนนนท์ถึงศูนย์วัฒนธรรมระยะทาง สิบสามจุดสี่ กิโลเมตร จำนวน สิบเอ็ด สถานี ในขณะที่โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้เตรียมออกพระราชกฤษฎีกาเวนคืน คาดว่าต้นปีหน้าจะสามารถเปิดประมูลได้ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆทาง UpFuture ในคลิปต่อๆไป ขอบพระคุณมากครับ